No puede ser.
Sorry. Present for you.
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการผ่าน ฉากแรก ของ Resident Evil 4 Remake นะครับ ฉากที่เราโดนชาวบ้านรุมยำ ตั้งแต่แรกในโหมด Professional New Game นะครับ ซึ่งเราก็จะมีของที่จำกัดมากๆ ซึ่งผมลองมาแกะดูแล้วนะครับ พอจะมีทางผ่านที่เล่นง่ายๆอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ผมจะแนะนำให้ ก่อนเข้าหมู่บ้านครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเข้าไปเก็บของในบ้านโดยไม่เสียเลือดเนื้อนะครับ โดยที่เราจะต้องชิดซ้ายก่อนครับ เราวิ่งตรงไปที่ของเลย ไอ้ซอมบี้ตัวในบ้านยังไงก็จะตบไม่โดนนะครับ เราก็รีบเก็บแล้วรีบออกอย่างนี้ครับ ตัว2ตัวข้างหลังก็ตามมาไม่ทันนะครับ แล้วเราก็จะเข้าหมู่บ้านได้โดยที่ ตอนนี้หลักๆที่เราจะมีของก็คือระเบิด2ลูก แฟลช1อันนะครับ แล้วก็สมุนไพรสเปรย์2ขวด สมุนไพรน่าจะสัก2ต้น แล้วมีสมุนไพรแดงอีก ซึ่งเราจะใช้ทุกอย่างให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ เงื่อนไขของการผ่านตอนนี้คือต้องฆ่า15ตัวครับ แต่ว่าผมจะมีวิธีเล่นแบบนี้ครับ นี่เราฆ่าไปแล้ว1นะครับ เราจะไม่รีบเอาตัวเลื่อยออกมาครับ เราเก็บของตามสบายก่อน แล้วตอนนี้ครับ เราต้องเอาปืนมายิงชาวบ้านก่อนเลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปเอาช็อตกัน ยิงเสร็จรีบหันหลังครับ ตัวแรกมายิงตัวที่2เสร็จแล้วเราเดินขึ้นไปเลยครับ แล้วเราก็มาตั้งหลักตรงนี้ ถ้าเรา parry เก่งก็จะช่วยได้นะครับ ช่วยได้มากๆเลย ตรงนี้เราก็ใช้ melee attack ได้เลยครับ แล้วเราก็ยิงแบบบรรจงไปเรื่อยๆ โดนไม่เป็นไรครับ ชิวๆ ใช้ได้ ยิงไป ยิงไปเรื่อยๆ ยิ่งถ้าเวลาเรายิงตัวไกลๆแล้วมันออกท่าได้นะครับ มันเข้าไปเตะแบบ AOE ได้นี่จะยิ่งดีนะครับ แล้วก็บรรจงยิงไปเรื่อย ตรงเนี้ย จุดที่พอนะครับ คิดว่า เอาจนกว่ากระสุนปืนเราจะหมดก็ได้ หรือเราไม่ไหวแล้วก็ได้นะครับ ซึ่งกว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ย เราน่าจะฆ่าไปได้อย่างน้อย น่าจะ5ตัว เนี่ยครับ แล้วก็เราก็เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยครับฆ่าเตะ ถ้ายิงตัวไกลๆแล้ว มันเกิดสะดุดก็เข้าไปเตะเป็น AOE ได้เลยครับนี่เราฆ่าได้เยอะมากแล้วนะ กระสุนดูกระสุนนะครับ กระสุนเราก็ใกล้แล้ว แต่ถ้ายังได้ก็ยิงไปก่อนครับ แต่ว่าอย่าฆ่าเยอะไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราฆ่าเยอะเกินไป ตัวเลื่อยจะออกมาก่อน อย่างตอนเนี้ย ผมก็ดูทรัพยากรผมนะถ้าผม สมุนไพรเริ่มหมดโหแต่ฉากนี้ดีมากวิ่งมาเตะตรงกลางอย่างเงี้ยถ้ามันเริ่มมากันเยอะเกินไม่ไหวแล้วก็หนีเลยครับ เพราะถือว่าเราฆ่าได้เยอะแล้ว จำไว้นะครับกระสุนหมดก่อนหรือยาหมดก่อน สามารถทิ้งได้เลย วิ่งเข้าบ้านได้เลยถือว่าตอนนี้เราฆ่าไปเยอะแล้ว แล้วเราเข้าบ้าน เพื่อไปเก็บลูกซองแล้วก็ ให้ตัวเลื่อยออกมาครับ คือการที่เรามานั่งฆ่าข้างนอกก่อนตัวเลื่อยมาก่อนมันจะง่ายมากเพราะว่าตัวเลื่อยใน Professional เนี่ยมันเดินเร็วตีเร็วนะครับ เสร็จแล้วเราก็หยิบ shotgun หยิบระเบิด ตั้ง shortcut ให้เรียบร้อย ตามความถนัดของเราทีนี้ครับณจุดนี้ที่เราได้ shotgun แล้วเนี่ยผมแนะนำว่า ถ้าเราเจอตัวไหนอยู่ตัวเดียวเฉยๆครับ ให้ยิงเข้าไปใกล้ๆแบบเน้นๆคือเราเน้นฆ่าทีละตัวให้ตายอะ อย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสยิงครับ ยิงเลยแต่ถ้าไม่ตายก็ช่างมันนะไม่ต้องไปซ้ำเพราะว่าเรามีเวลา นั่นอยู่ตรงนี้ครับให้เรายืนอยู่บนหลังคาแล้วให้มั่นใจว่า ตัวเลื่อยมันตามเราขึ้นมานะ เสร็จแล้วเรามาตรงนี้ เรามาตรงวัว ซึ่งตัวนี้จะทำให้โรงนาไฟไหม้นะครับแล้ววัวมันจะช่วยเราตี มันจะวิ่งแหกออกไปแบบช่วยตีซอมบี้ได้ ช่วยตีชาวบ้านได้ แต่บางครั้งวัวมันก็จะวิ่งถอยมาหาเรานะอันนี้ก็แล้วแต่โชค เสร็จแล้วเราก็วิ่งตาม format นี้เลยครับวิ่งมาตามข้างๆโรงนา คือถ้าเราไม่รอให้ ตัวเลื่อยเข้ามาในโรงนาก่อนนะตัวเลื่อยมันจะมาข้างๆได้คือเราต้องยืนรอเลย แต่แล้วเราวิ่งมาครับวิ่งมาเอาระเบิด ไม่เป็นไรโดนไม่เป็นไรครับถ้าตอนนี้มันเยอะมากเคลี้ยงเลย จบเลยครับ มันจะมีทริคนิดนึงครับว่า คือเนื่องจากเหตุการณ์มันจะเร็วนะผมอาจจะอธิบายไม่ทัน เดี๋ยวผมเล่นอีกรอบหนึ่งให้ดู
La campana.
เดี๋ยวคราวนี้รออีกรอบนะครับ สูตรเดิม ครั้งแรกมันอาจจะ เล่นไปด้วยแล้วก็นั่นไปด้วยอาจจะอธิบายได้ไม่ครบเดี๋ยวคราวนี้อธิบายเป็นฉากๆเลยครับ มาพิสูจน์ให้ดูอีกรอบว่าวิธีนี้ค่อนข้างได้ผลนะ แต่มันก็มีไม่ได้บ้างอยู่ที่จังหวะว่า เรา มีทรัพยากรเยอะแค่ไหนหรือบางทีเราอาจจะโดนกัดจน แบบฆ่าได้ไม่กี่ตัวเงี้ยแล้วก็แบบยาหมดก่อนกระสุนหมดก่อนก็ต้องรีบหนีก่อน นะครับจิ้มตัวแรก จิ้มเสร็จมาเก็บของในนี้ครับ บางทีเราอาจจะได้ระเบิดสัก3ลูก4ลูกก็เป็นไปได้นะแต่ผมจะเล่นแค่2ลูกพอ เรายิงตัวนี้ก่อนเลยครับไอ้ ลุงที่จะวิ่งเข้ามาก่อนเนี่ยยิงเสร็จรีบกำลังหันไปยิงตัวนี้ พอมันกระตุกปุ๊บหรือมันล้มหรือมันตายก็ได้รีบถอยหลังมาไกลๆครับแล้วก็ตั้งหลักยิงตรงนี้เลยค่อยๆบรรจงยิง ไม่ไหวก็ถอยไปเรื่อยๆครับถอย reload ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถอยไปเรื่อยๆแล้วก็ยิงทีละตัว ยิงจนกว่ากระสุนจะหมดอะ จังหวะที่ดีที่สุดครับคือจังหวะที่ เรายิงแล้ว เราสามารถเข้าไปเตะได้ พอเราเข้าไปเตะได้แล้วถ้ามันมีอยู่หลายคนเนี่ยรีบวิ่งเข้าไปเตะ AOE ครับอย่างเงี้ยถ้ามี อีป้าหรือลุงที่มันติดกับดักวิ่งเข้าไปเตะได้เลยครับ ได้ฟรี1ตัว มันกระตุกยากนะมันกระตุกให้เราเข้าไปเตะยาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา ยิงไปเรื่อยๆครับ ฆ่าได้มากที่สุดเอาเท่าที่ไหว อย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ย <laughs> แม่งป่าโดนหัวพวกเดียวกัน อะไรเนี่ยถ้ามันเริ่มเยอะอย่างเงี้ย รีบ รีบฮีลแล้วก็ดูว่าเราแบบต่อไหวไหมไม่ไหวก็เข้าเลยครับ เพราะถือว่าเราฆ่าได้ประมาณหนึ่งนะ ผมคิดว่าขั้นต่ำควรจะ 5-6 ตัว เสร็จแล้วครับวิ่งขึ้นบันไดอย่าลืมวิ่งดูข้างหลังหน่อยนะครับเพราะบางทีมันจะมีซอมบี้ที่ปีนขึ้นมาอยู่แล้วแล้วมันก็จะยืนเฟี้ยงขวานอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเสียจังหวะ พยายามดูหน่อยครับว่ามันขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้ถ้าตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยถือว่าสวยเลยต้องเก็บทุกตัวที่เก็บได้นะอย่างเงี้ย เล็งหัวไปเลยอ่ะไม่ตายก็ซ้ำอีกทีนึง บางทีก็จะมีตัวมาเกาะหน้าต่างนะครับ แล้ว reload ทุกครั้งนะลูกซองที่มีโอกาส เอ้ยชิปหายนี่กดผิดอ่ะขึ้นขึ้นขึ้น คือตรงนี้ครับต้องรอให้เลื่อยมันออกมาทางหน้าต่างนะ ถ้าเรารีบลงไปเลื่อยมันจะออกชั้นล่างแล้วมันจะผิดแผน ไอ้ลุงนี่ ไปแล้ววิ่งเข้าลงนาครับ ตอนวิ่งเข้าลงนาตอนนี้ไฟมันจะหลุดมาเอง แล้วน้องวัวก็จะวิ่งกระแทกไปอี เฮียมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาก็ดี เนี่ยแล้วเรารอนะรอให้เลื่อยมา เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเลื่อยแล้ว อย่างเงี้ยคือเราอยากให้เลื่อยออกมาตรงนี้นะครับถ้าเลื่อยออกมาเราต้องหยุดตรงโรงนา ให้เลื่อยมันเข้าผ่านโรงนาแล้วก็ให้เลื่อยมันวิ่งผ่านข้างๆจังหวะที่เรามาเก็บระเบิดก้อนนี้นะครับ คือไอ้พวกชาวบ้านอ่ะมันจะวิ่งมาหาเราแบบการกระจัดเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้ามาอยู่ในบ้านนะมันจะเข้ามาประตูอีกทางหนึ่ง เราก็ในตรงนี้ในประตูหน้าบ้านฝั่งนั้นจะเยอะมาก เราก็ดูเอาว่าเราจะทำไงถ้าเราอยู่ในห้องนี้นานนะครับแปลว่ามันอยู่ในบ้านเนี่ยเยอะมากแล้ว เราก็อาจจะโยนใส่ ในประตูบ้านไปเลย คือตรงนี้ต้องดูจังหวะ เนี่ยจบเลย คือตอนนี้เราดูจังหวะนะครับว่าถ้าเลื่อยอ่ะ มันเข้ามาเร็วเราต้องวิ่งสวนมันออกไป นะครับแต่ว่าถ้าเลื่อยมันยังไม่เข้ามาแล้วคนอื่น เข้ามาแทนเนี่ยอย่าเพิ่งออกเพราะถ้าเราออกไปเราอาจจะมีโอกาสโดนจับแล้วก็โดนเลื่อยฟาดเลย นะครับซึ่งถ้าเราอยู่ในบ้านนาน แปลว่าซอมบี้ในบ้านอ่ะมันเข้ามาเยอะมากแล้วเราก็โยนระเบิดเข้าไปเลยที่มันเปิดประตูแล้วจะมีโอกาสจบเร็วกว่า เดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกรอบนะครับ ผมว่าถ้าพอเข้าใจ point นะก็คือว่า เราจะต้อง ฆ่าซอมบี้ฆ่าชาวบ้านเนี่ยให้ได้ เยอะที่สุดก่อนที่จะไปหาตัวเลื่อยแล้วเอาลูกซอง โดยการใช้ปืนพกโง่ๆนี่แหละ ยิงไปทีละตัวตรงนี้ครับ ยิงลุงนี่ก่อน ยิงยิงยิงตายยากยังวะ ไม่เป็นไรเราโดนต่อยโดนอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัวแค่เหวี่ยงมันแล้วก็ถอย ตั้งหลักแล้วยิงจิ้มทีละตัวเลย จิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไป มาอีป้า คือถ้ามันเข้ามาจับเราเนี่ยเราเคาน์เตอร์ไม่ได้นะครับต้องให้มันชกหรือให้มันมี attack เช่นยกเคลี้ยงขวานหรือจามขวานอะไรเงี้ยจามใช้เคียวอย่างเงี้ย ถ้าวิ่งเข้ามาบีบคอนี่เคาน์เตอร์ไม่ parry ไม่ได้ โหนี่โคตรเสียดายเลยนี่ถ้าผมไม่โดนขวานนะผมเข้าไปเตะกลางวงนะ เนี่ยพอยิงทีละตัวครับบรรจงยิงไปเรื่อยๆมันเข้ามาใกล้ๆก็ถอย แล้วแต่ ถ้าเราอยู่ไกลเกินไปแล้วเนี่ย ก็ต้องรีบนะ ก็ต้องอาจจะต้องแบบปล่อยๆวิ่งรีบวิ่งเข้าไปในบ้านนะเพราะว่าถ้าอยู่ไกลเกินแล้วมันมากันเยอะเดี๋ยวเราจะเข้าบ้านไม่ได้นะ อย่างเงี้ยแล้วรีบไปเลย เอาอีป้าติดฟรีเด็อย่างนี้ฟรีหัวแตกเลยมึง แล้วเนี่ยรีบเข้าบ้านเลย เพราะดูว่าเราฆ่าได้เยอะแล้ว เหมือนเดิมครับเก็บของเตรียมตัวลากมาโบลิ่ง เนี่ยครับสูตรผมคือลากมาโบนะ อย่าลืมดูข้างหลังครับมีซอมบี้ขึ้นมาหรือเปล่าไอ้มีชาวบ้านเข้ามาหรือเปล่า แล้วมันขึ้นมาถ้ามันขึ้นมาจังหวะเนี้ยโอเคแต่ถ้ามันขึ้นมาแบบนอนรออยู่แล้วอาจจะต้องใช้ปืนพกยิงไปก่อน เนี่ยครับระเบิดไปเลยคือยิงหัวเน้นๆตัวไหนที่ยิงเน้นๆทีละตัวได้เน้นเลย ถ้าขวามีก็ยิงนะครับทางหน้ามีก็ยิงแต่ถ้าไม่มีก็เตะบันไดแทน ทีนี้ป้าก็เนี่ยเราต้องรอตัวเลื่อยนะครับรอให้มันขึ้นมา พอมันขึ้นมาแล้วโอเคแล้วเราก็ยิงเท่าที่เรายิงได้ เราค่อยโดดลง ให้มันวิ่งตามเราเข้ามาในโรงนาครับ เฮ้ยติดกองอีเหี้ยเกือบ เราก็วิ่งผ่านโรงนาครับ ให้ไฟไหม้แล้วก็ให้วัวช่วยตี พวกมันก็จะโดนไฟไหม้ก็จะโดน damage บ้างเลื่อยมาโอเคเลื่อยมายิงตัวนี้ รีบหยิบสมุนไพรแล้วรีบวิ่งออกข้างเลย นะครับวิ่งตามทางไปเอาระเบิดลูกที่2ซึ่งระหว่างตอนนี้ เราก็จะลากมันมาเป็นก้อนเลยนะครับ แล้วช่วงเนี้ย ชาวบ้านก็จะมันก็จะเห็นว่าเราอะอยู่ในมุมนี้จะวิ่งเข้าเปิดเข้าประตูบ้านมา เราก็รีบเก็บถ้าเลื่อยมันเข้ามาเร็วอย่างเงี้ยเราต้องรีบสวนอย่าอยู่นานครับ ถ้าเลื่อยอยู่ข้างนอกห้ามออก เนี่ยเพราะเราจะโดนชุลมุนตรงนี้เยอะ เราต้องรีบยิง shotgun เปิดทางไปเรื่อยเสร็จแล้วครับรีบควักระเบิดออกมา แล้วในประตูบ้านมันจะเปิดเคลี้ยงเข้าไปในบ้านเลยครับแม่งเยอะมากตอนนี้ เห็นไหมระฆังดังแล้ว จบ ประมาณนี้ครับ นี่ผมใช้ระเบิดไปลูกเดียวนะถ้าระเบิดลูกนี้ยังไม่รอด ก็ปาได้อีกวงหนึ่ง ถ้าอีกวงหนึ่งยังไม่รอดอีกก็ปาแฟด แล้วก็ไล่เตะเป็น AOE ไปเลยรับรองผ่านแน่นอนเพราะว่า ตอนแรกเราฆ่ามันไปเยอะละ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการผ่านชาวบ้านแบบ Professional New Game ด้วยอาวุธที่มีอยู่เท่านี้ครับของมีอยู่เท่านี้ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ ทุกคนลองไปใช้ผ่านกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำของchapter 5 ที่อยู่ในบ้านลุมกันเยอะๆต่อ ครับก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ